สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูปูนิ่มก็กลับมาอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมสนุกๆนะคะ มาให้เด็กๆได้ทำด้วยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังหนึ่งเรื่องค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังนิทานกันนะคะเด็กๆ คุณครูปูนิ่มรู้สึกว่าคุณครูปูนิ่มเนี่ยได้กลิ่นอะไรก็ไม่ทราบค่ะเด็กๆ กลิ่นเหม็นๆลอยมาจากทางนู้นนะคะ เดี๋ยวเราไปตามหากลิ่นอันนี้ก่อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะ อืมมันเหม็นมากเลยค่ะ ไปดูไปตามหากลิ่นกันดีกว่าเด็กๆไป เนี่ยเหม็นเหม็น โอ้อันนี้เองค่ะเด็กๆหืมเหม็นมากๆเลยค่ะเด็กๆเดี๋ยวลองดมใกล้ๆดูก่อนนะเดี๋ยวเราลองดมใกล้ๆกันดูก่อนนะคะ อีเหม็นจัง กลิ่นเหม็นมากๆเลยค่ะ เด็กๆอยากทราบไหมคะว่ากลิ่นอะไรที่มันออกมาจากในนิทานเล่มนี้ เดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันก่อนนะคะ อีเหม็นจัง
อีเหม็นจัง อีเหม็นจัง ณวันหนึ่ง มีผู้ชายและผู้หญิงอยู่คู่หนึ่งขับรถสีส้มๆวิ่งแล่นมาเข้าไปในป่าแห่งหนึ่ง ผู้ชายคนนี้สูบบุหรี่ตลอดทางจนทำให้ผู้หญิงทนไม่ไหวจึงได้บอกว่า อีเหม็นจัง และโยนบุหรี่ออกไปนอกรถ ผู้ชายเห็นว่าผู้หญิงหยิบบุหรี่โยนออกไปก็ตกใจ แต่ว่าทำอะไรก็ไม่ได้ หยุดรถทันที เจ้าบุหรี่ ก็กระเด็นไปไกลแล้ว กระเด็นกระเด็นไปไกล ไปอยู่ข้างๆเจ้าหมาน้อย หมาน้อยตกใจ แล้วก็ดมฟุดฟิตฟุดฟิต กลิ่นอะไรเนี่ยแสบจมูกจริงๆเลย เจ้าหมาน้อยทนไม่ไหว จึงร้องออกมาดังๆว่า อีเหม็นจัง มันใช้กระดูกที่มันคาบอยู่ ตีบุหรี่ให้มันกระเด็นออกห่างตัว จนมันกระเด็นไปเจอกับเจ้ากระต่ายน้อย เจ้ากระต่ายน้อยได้กลิ่นบุหรี่ก็ร้องออกมาดังๆว่า อีเหม็นจัง ใช้แครอทที่มันถืออยู่เวียงบุหรี่กระเด็นมาใกล้ๆกับเจ้าช้าง เจ้าช้างเมื่อได้กลิ่นของบุหรี่ เจ้าช้างก็น้ำตาไหล และอุทานขึ้นมาว่า อีเหม็นจัง มันใช้อ้อยที่มันถืออยู่เวียงบุหรี่กระเด็นมาอยู่ใกล้ๆกับเจ้าหมี เจ้าหมีก็ร้องดังๆว่า อีเหม็นจัง เจ้าหมีใช้รวงผึ้งตีบุหรี่ จนบุหรี่กระเด็นไปอยู่ใกล้กับเจ้าสิงโต เจ้าสิงโตได้กลิ่นบุหรี่ทนไม่ไหวใช้น่องไก่ที่ตนเองมีอยู่ตีบุหรี่ให้มันกระเด็นออกไปห่างๆตัวเองเลย จนในที่สุดเจ้าบุหรี่ก็กระเด็นไปอยู่ใกล้ๆกับเจ้าอุนจิหรือเจ้าอึนั่นเอง เจ้าอึบ่นว่านี่ฉันคิดว่าฉันเนี่ยเหม็นแล้วนะ แกยังเหม็นมากกว่าฉันอีกเจ้าบุหรี่ เจ้าอึบีบจมูกทนไม่ไหวแล้วกลิ่นบุหรี่เหม็นมากๆเลย เจ้าอึคิดหาวิธีจะทำให้กลิ่นบุหรี่หายไป เจ้าอึคิดออกแล้ว คิดออกแล้ว ฉันจะต้อง กระโดดทับไงล่ะ เด็กๆช่วยเจ้าอึนับด้วยนะคะ ส่งสัญญาณให้เจ้าอึกระโดดทับบุหรี่ให้ได้ค่ะ ช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง สามฮึบ เจ้าบุหรี่ เย้ เจ้าบุหรี่ดับแล้ว เจ้าอึทำสำเร็จแล้วค่ะ สัตว์ทุกตัวดีใจมากเลยนะคะ ที่บุหรี่เนี่ยได้ดับลงสักที สัตว์ทุกตัวดีใจ และผู้หญิงผู้ชายคู่นี้ก็ต้องเดินไปเก็บบุหรี่ที่เจ้าอึได้ดับไว้ มาทิ้งในถังขยะให้ถูกต้อง และผู้หญิงก็พูดกับผู้ชายว่า เลิกบุหรี่ได้แล้วนะจ๊ะ ถ้าไม่อยากจะป่วย นิทานจบแล้วค่ะเด็กๆ
ทราบหรือยังคะว่ากลิ่นที่คุณครูได้กลิ่นมาสักครู่นี้นะคะ กลิ่นที่มันเป็นกลิ่นเหม็นๆเหม็นมากๆเลยค่ะ มันคือกลิ่นอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ มันคือกลิ่นของบุหรี่นั่นเองค่ะ บุหรี่ที่มีคนมาสูบใกล้ๆนะคะ แล้วเขาก็โยนออกมานอกรถใช่ไหมคะ แล้วสัตว์ป่าในป่าเนี่ยเขาก็ต่างพากัน โอ้ไม่อยากเข้าใกล้กลิ่นอันนี้เลยค่ะ เพราะว่ากลิ่นอันนี้มันเหม็นมากๆเลยนะคะ สุดท้ายแล้วกลิ่นอันนี้ก็ได้ดับลงนะคะ แล้วก็เอาเศษบุหรี่นะคะ ไปทิ้งลงถังขยะอย่างถูกต้องค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้ว่าทำไมนะคะสัตว์ทุกตัวในป่าแล้วก็คุณครูปูนิ่มเนี่ยถึงไม่ชอบกลิ่นของบุหรี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เลยนะคะ เราก็ต้องมาดูก่อนว่า นี่นะคะคือลักษณะของคนสองแบบนะคะ ก็คือคนที่เขาสุขภาพดีกับคนที่เขาสูบบุหรี่เป็นประจำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคนที่เขาสุขภาพดีกันก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ ผู้หญิงคนนี้เลยนะคะ เด็กๆ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาออกกำลังกายเป็นประจำ รับประทานอาหารครบห้าหมู่ดื่มน้ำบ่อยๆนะคะทำให้ผิวพรรณของเขาเนี่ยโดยเฉพาะรูปร่างหน้าตานะคะ สดใส หน้าตามีแก้มเป็นสีชมพู ปากสีชมพูนะคะ แล้วก็ตาไม่เหลืองค่ะ แล้วก็ ผิวเนี่ยนะคะก็จะไม่เหี่ยวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูลักษณะแบบที่สองนะคะสำหรับคนที่เขาเนี่ยชอบสูบบุหรี่นะคะ เป็นประจำทุกวันเลยนะคะ คนที่เขาสูบบุหรี่เป็นประจำทุกวันเนี่ยเด็กๆก็ลองดูนะหน้าตาของเขาเป็นยังไงคะ อืมหน้าตาของเขาเนี่ยดูหมองคล้ำนะคะ โดยเฉพาะใต้ตานะคะ ก็จะเป็นตาคล้ายๆแพนด้าเลยค่ะ ปากก็เริ่มคล้ำแล้วนะคะ ส่วนฟันเนี่ยฟันเหลืองนะคะ แก้มตอบแล้วนะคะ สุขภาพผิวก็ไม่ค่อยดีค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยเขาเนี่ยสูบบุหรี่บ่อยๆนั่นเองค่ะ คนที่เขาสูบบุหรี่บ่อยๆนะคะ เขาก็จะได้รับสารควันพิษเข้าไปในร่างกายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของร่างกายของเขาดีกว่าค่ะค่ะ คุณครูนะคะก็จะมาทำการสาธิตวิธีการการทำงานของปอดของคนที่เขาสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปอดเวลาเขาหายใจเข้าไปนะคะ ได้รับอากาศ ปอดปอดเขาก็จะแข็งแรงแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ ดูนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ได้รับอากาศเต็มที่เลยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูปอดของคนที่เขาสูบบุหรี่เป็นประจำทุกวันวันละหลายๆมวนกันนะคะ นี่เลยค่ะเด็กๆ ปอดของคนที่เขาสูบบุหรี่เป็นประจำทุกวันนะคะ วันละหลายๆมวน นี่เลยค่ะ ปอดเขาก็จะเป็นสีดำปิดๆแบบนี้เลยนะคะ เวลาเขาหายใจเข้าไปนะคะ ปอดก็จะทำงานแบบนี้เลยค่ะ ไม่เต็มที่นะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ นี่คุณครูหายใจเข้าไปสุดๆแล้วนะคะ ดูสิคะเด็กๆ การทำงานของปอดของเขาไม่เต็มที่ไม่เหมือนปอดของคนที่สุขภาพดีเลยนะคะ แถมสีของปอดของเขานะคะ ก็มีสีดำค่ะ สีดำเหล่านี้นะคะ ก็มาจากควันบุหรี่นั่นเองค่ะ เขม่าของบุหรี่นะคะ ที่เขาสูบเข้าไปเป็นเวลานานๆนะคะ ทำให้ปอดของเขากลายเป็นสีดำค่ะ และก็อาจจะทำให้เขานะคะ กลายเป็นมะเร็งปอดได้ด้วยค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าคนที่เขาสุขภาพแข็งแรงไม่สูบบุหรี่กับคนที่เขาสูบบุหรี่เป็นประจำทุกวัน ร่างกายและปอดของเขาเนี่ยเป็นยังไง ถ้าเด็กๆไม่อยากให้ปอดของเราต้องมีสภาพเป็นสีดำปิดปีแบบเมื่อกี้นี้ เด็กๆเวลาคนที่เขายื่นบุหรี่มาให้เด็กๆ เด็กๆก็ต้องทำมือแบบนี้ค่ะ แล้วก็ต้องพูดว่า just say no ไม่เอาบุหรี่ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดเด็กๆได้กลิ่นบุหรี่นะคะ หรือว่าไปอยู่ใกล้ๆคนที่เขาสูบบุหรี่ เด็กๆก็ต้องรีบเดินออกห่างเลยค่ะ เพื่อที่เรานะคะจะได้ไม่ต้องสูดกลิ่นกลิ่นควันเหม็นๆแบบนั้นเข้าไปค่ะ วันนี้เราสนุกสนานกันเต็มที่แล้วนะคะเด็กๆ ก่อนที่เราจะจากกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีคลิปวิดีโอเพลง Prudent Say No ให้เด็กๆได้ฝึกออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงค่ะ และเด็กๆอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอเต้นเพลง Prudent Say No มาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Just say no.
Yeah, all day, as long as you're in my arms, boy.